วัดพังม่วงแต่เดิมนั้นตั้งอยู่คนละฟากฝั่งแม่น้ำกับวัดในปัจจุบัน วัดพังม่วงมีเจ้าอาวาสปกครองวัดตามลำดับคือ ลำดับที่หนึ่งพระอาจารย์ ลำดับที่สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้รับพระราชทานวิสุทธามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จาก
คุณโยม เครื่องสักการะต่างๆคุณโยม คุณโยมคุณโยมคุณโยมเสียมขอขวดบา เข้าไปสักการะหลวงพ่อพระพุทธโสภิตพระประธานในอุโบสถก่อนนะคุณโยม ลำดับวิธีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ เราต้องไหว้ พระ
ข้างบน
เห็นเลขอะไรนะครับ
ข้างบนเป็นเจ็ดข้างล่างตรงกลางเป็นสองข้างล่างเป็นหก
อ๋อเจ็ดสองหกใช่ไหม
มันโค้งอืม
อืม
แต่ก็อยู่ที่ดวงแหละสิบคนสิบเลขดูดิ
อืม มาจากไหนอะครับเนี่ย
มาจากบางบัวทองค่ะ
อืม
จังหวัดนนท์
เคยมาขอพรบ้างยังครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
ดูจาก
เจ็ดสอง
อ่าอะไรนะเพจอะไรอ่ะ
เมื่อเมื่อคืนฝันว่าไงอะครับเนี่ย
แม่ผมเสีย
อ๋อฝันว่าแม่เสีย
แต่แม่ผมยังไม่เสียนะ
นะครับแต่ฝันว่าแม่เสียแม่อายุเท่าไหร่ครับ
หกสี่ฮะ
หกสี่อ๋อ
ว่าจะบวกอายุให้
อ๋อ
เข้าอุโบสถก่อน
โอ้โห
แล้วออก
เราแบบถ่ายไว้ยังอะไรบ้างเนี่ย
หกห้าสองศูนย์
ไปด้วยกันก็ได้ค่ะ